นี่คือบทสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับมุมมองความรัก ที่จะช่วยให้คุณได้ทบทวนว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์มันก็ดีนะ แต่ทำไมมันไม่ไปไหนเลย แมทธิว ฮัสซี่ โค้ชความสัมพันธ์ระดับโลกบอกว่า นี่แหละครับคือกับดักที่ทำให้เราเสียเวลา เพราะเรามักจะสับสนระหว่างประสบการณ์ที่ดี กับความสัมพันธ์ที่ใช่จริง ๆ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมี สี่ ระดับ และจุดที่คนส่วนใหญ่ไปติดกัน และอันตรายที่สุดด้วยนะ คือระดับที่ สอง ครับ ที่เรียกว่าการมีแรงดึงดูดต่อกัน เพราะไอ้เคมีที่มันรุนแรงเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห นี่แหละ ใช่เลย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ประสบการณ์ครับ ไม่ใช่การผูกมัดหรือ commitment ที่อยู่ในระดับที่ สาม การแยก สอง อย่างนี้ให้ออกคือด่านแรกเลยที่ต้องผ่านให้ได้ แล้วจะข้ามจากระดับ สอง ไป สาม ได้ยังไง คำตอบก็คือประเด็นที่ สอง ครับ เราต้องกล้าที่จะคุยเรื่องยากๆ อย่างเรื่องสถานะ คือเรารู้ว่ามันน่ากลัว กลัวว่าถ้าถามไปแล้วเขาจะหายไป แต่ลองคิดกลับกันนะครับ การไม่ถามอะไรเลยเนี่ย มันคือการปล่อยให้ตัวเองเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เคยคิดจะจริงจังกับเราอยู่แล้วหรือเปล่า การคุยเรื่องนี้ไม่ใช่การเรียกร้องนะครับ แต่มันคือการให้เกียรติเวลาของตัวเราเอง และสุดท้ายประเด็นนี้อาจจะสวนทางกับที่หลายคนเชื่อเลยนะ นั่นก็คือความรักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ ความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยจริง ๆ แล้วมันวัดกันที่ความเข้ากันได้หรือ compatibility ต่างหาก ลองถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ เลยว่า ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกยังไง ไม่ใช่แค่ทำให้คุณดูดีในสายตาคนอื่น อย่าสับสนระหว่างสิ่งที่ตอบสนองอีโก้ กับสิ่งที่ตอบสนองจิตใจเราจริง ๆ อย่างความรู้สึกปลอดภัยหรือการเป็นตัวของตัวเองได้ การทำความเข้าใจระดับของความสัมพันธ์พวกนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้